อ้าว กราบสวัสดีนะครับอยู่กันในช่อง MB26TH อีกเช่นเคยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราไปเติมน้ำมันก่อน ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็น้ำมันก็เท่าไหร่แล้ว40 จะ41แล้วอนาคตมี41แน่นอนนะ เดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจไปรับผู้สาวนะครับ ก็คือแฟนผมนี่เอง กลับมาจากไอ้พิจิตรนะ ขึ้นรถทัวร์นะฮะเดี๋ยวเราต้องไปรับที่สายเอเชียนะฮะ พอรถทัวร์มันจะไม่วิ่งเข้าตัวเมืองฮะวิ่งกันสายเอเชียอย่างเดียว อากาศแม่งก็โคตรร้อนเลยผมว่าเดี๋ยวไม่กี่วันน่าจะมีฝนตกไม่งั้นก็พายุเข้าแล้ว ลมแรงแน่นอนไม่ต้องกลัว ช่วงนี้หลายๆคนก็ไม่อยากออกไปไหนเลยนะน้ำมันแพง <laughs> รู้เรื่องอ่ะ ถ้ามีลมเข้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขนาดผมใส่เสื้อแขนยาวขายาวนะใส่ถุงมือใส่รองเท้าผ้าใบนะผมยังร้อนเลย เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันแล้วก็เติมลมยางนะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยสายจอนะครับมันนะครับมันเติมไอ้นี่นะเติมลมยางมานะครับ เดี๋ยวจะทำให้ยางเสียนะครับถ้าไม่เติมนะครับผมไม่งั้นก็ใครมีสแตนหน้าหลังก็ดีเลยครับ ยกไว้นะครับ เพราะว่ามันจะช่วยได้เยอะเลยยางจะไม่เสียนะอย่างผมมันไม่มีไง โอ้ยเฮียแม่งโคตรร้อนเลยเนี่ยไง 9540.36 นะ เดี๋ยวรอ ไอ้นี่ก่อน คนปั๊มฮะ95 200ครับ ครับ200 โอ้โหอากาศโคตรร้อนเลย
เนาะ
ร้อนร้อนมาก
3-4 วันเนี้ยลมไม่ค่อยกระดิกทำงานหงุด
ผมว่าเดี๋ยวพายุต้องเข้าบ้างเนี่ย
ใช่ทำงานก็หงุดหงิดมันร้อน
ใช่ใช่
เจอลูกค้าพูดดีก็ดีเจอลูกค้าพูดไม่ดีก็หงุดหงิดอะเราต้องทำใจอ่ะ
<laughs> หงุดหงิดเลย เนาะคนเรามีหลายประเภทเนาะ โอเคครับ
คิดดูเนี่ยหนูลองคิดดูเหอะ มาเติม ไม่บอกอ่ะคุยโทรศัพท์อยู่นั่นน่ะ
เออ
เราก็ไปยืนรอจะเติมอะไร
บอกแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้เนาะ
คุย บางทีก็เคลียร์โทรศัพท์ไม่รู้ไม่เห็น
<laughs>
รถเราก็ต่อตูด
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปเติมลมยางกันก่อนนะฮะ ขอโทษนะครับ เรา36ข้างหน้า36จำไม่ขึ้นใจครับ หน้า36หลัง42นะ เดี๋ยวขอเวลา เติมลมยางแป๊บครับ
2,000 years later.
โอ้ย ตอนนี้เหงื่อผมท่วมมากอะท่วมทั้งตัวเลยอะ เห็นเขาว่าปีนี้สงกรานต์เขาไม่งดนะ แต่ก็โควิดแบบนี้ใครจะไปเล่นวะ ก็อาจจะมีแหละเด็กวัยรุ่นอะไรพวกเนี้ย โอ้ยแต่โคตรร้อนอะร้อนจะจัด โคตรร้อนเลย แล้วก็ไปที่สายเอเชียกันนะฮะ ไปรอจุดนัดพบนะ เห็นแฟนบอกว่าน่าจะประมาณ20นาทีอ่ะตอนนี้อยู่ที่อะไรวะอินบุรีนะ กำลังออกจากปั๊มอินบุรีมา เราทำอะไรเสร็จก็น่าจะประมาณไปถึงโน่นก็น่าประมาณ20อ่ะ โอ้ยโคตรร้อน ไปเดี๋ยวเราก็เลี้ยวซ้ายกันนะ ตอนแรกก็จะไปทางอปวแหละรู้สึกว่ามันจะอ้อมไป เราไปทางเล็กบ้านล้อนี่เนี่ย เพราะมันจะไปตัดสายเอเชียแล้วก็เดี๋ยวเราไปยูเทิร์นโน่นเลยข้ามสะพานไปโน้นไปเลย ได้ง่ายๆ รถมันแจงจริงๆนะครับน้องๆ ขี่ถนนแบบนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังรถออกจากซอยด้วยนะอย่าขี่เร็วนะครับอย่าประมาทนะครับไม่ดีนะครับเป็นภัยอันตรายต่อชีวิตได้เลย <laughs> โอ้ เนี่ยถ้าปลูกอีกต้นอย่างเงี้ย ตาไอ้ลายทางแบบยาวๆแล้วสวยนะเวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ย แต่ต้องเป็นถนนกว้างๆนะ ถนนแคบๆอย่างนี้ก็ถามว่าสวยไหมก็สวยแต่รถ สัญจรเยอะไง <laughs> ความจริงเราก็เลี้ยวซ้ายไปไอ้นี่นะลอดใต้สะพานได้นะ เดี๋ยวเราไปทางนี้ดีกว่าทางขวามือนะ ทางนู้นไม่รู้ว่าเขาทำทางเสร็จหรือยังนะ ไม่อยากจะเสี่ยง ขอแบบขี่ง่ายๆดีกว่า แล้วก็โผล่สายเอเชียกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตรงนี้เป็นโค้งหักศอกนะครับต้องระวังฮะ นี่ไงโค้งหักศอกบอกแล้ว ไม่งั้นจะพุ่งไปนู่นคอสะพาน <laughs> เราต้องระวังฮะปุ๊บแล้วก็ดูรถทางนี้ด้วยเนี่ยเห็นไหม มันจะมีรถเบี่ยงด้วย เดี๋ยวเราก็ ต้องวิ่งเลนขวาสุดนะเพื่อ เฮ้ยมันมีลอดใต้สะพานเอ้าเฮียทำถนนใหม่แล้วเอ้าเฮ้ย เฮียอะไรวะงงไปหมด <laughs> อย่าบอกว่าปิดยูเทิร์นข้างหน้ากูอะ เราต้องใช้ความเร็วหน่อยนะครับเราจะมาทางขวามือนะครับ ปกติแล้วเราไม่ควรวิ่งเลนขวามือทางนี้นะครับเป็นเลนรถยนต์นะครับ มาดูกันว่าปิดหรือเปล่า ไอ้เหี้ยปิดยูเทิร์นนะ เม็ด งานเข้ากูเลยไอ้เหี้ยวิ่งยาวๆไอ้สัตว์ลอดใต้สะพานเมื่อกี้ก็จบแล้วไอ้ควาย <laughs> ไปรอยิงเข้าไป
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.
โอ้โหแล้วรถกูจอดตากแดดนี่เราต้องมารอกันตรงนี้นะครับอ้าว <laughs> ไม่ต้องรอแล้ว หน้ามุยเลย อย่าบอกนะว่ามารอนานแล้วเดี๋ยวเราลองถาม ฮะ มานานแล้วไง กี่นาที เอาดีๆตรงนี้ยูเทิร์นมันปิดอ่ะเลยต้องไปยูเทิร์นนู่นเกือบชัยโยนู่นน่ะ รู้งี้ลอดใต้สะพานก็จบละ หาย กะมารอแฟนแต่แฟนกลับมารอ <laughs> ไอ้ห่าเอ้ยเราอุตส่าห์รีบออกมา มันมาถึงไวกว่าเราอีก เราน่าจะไปเสียเวลาตรงเมื่อกี้เนี่ย รู้งี้ข้ามสะพานมาก็ดีอ่ะจบนะ หน้ามุ้ยเลยอ่ะร้อนอากาศร้อนอ่ะแล้วขนาดเรายังร้อนเลยอ่ะ ไอ้นะเว้ย โคตรร้อน เอ๊ะ เขามีอะไรกันอ่ะเขาชนกันเหรอ ตำรวจอยู่ข้างหน้า โอเคครับ ก็รับแฟนเสร็จเรียบร้อยนะครับก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะจ๊ะ โอ้ยกับผม MB26TH ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็คอยติดตามชมกันนะครับ ไอ้เหี้ยเหมือนฝนจะตกว่ะโอ้โห